สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า The Hoax กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่2นะครับผมแล้วซึ่งแขกรับเชิญใน EP นี้คือใครครับผม
หมอบอสเองครับสวัสดีครับ
เอ
ผมโดนล่อซื้อมา <laughs> เราเล่นเราเล่น
<laughs> พี่เรียกกันไม่ได้
อืม
โอเคครับผมซึ่งแบบนี้ไม่มีอะไรมากครับผม
ใช่ปะ
ขอแค่พี่บอสออกจากแบบนี้ให้ได้ครับผมโชคดีครับ
ฮะใหญ่ตรงเนี้ยนะ
ใช่แล้ว
โอ้โหคือมันมีปุ่มก็จริงนะแต่แบบมันดูง่ายไป แล้วคือไอ้นี่มันคือบล็อกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้ก็ glowstone ไงพี่
มันไม่รู้ดิรู้สึกมันเหมือนมันไม่ใช่ glowstone เลยวะ <laughs> มีปุ่มมันทำอะไรวะ
พี่คิดดีๆพี่คิดดีๆพี่
แม่งแล้วเป็น ขุดไม่ได้เลยนะถ้ากดปุ๊บ <laughs> กดจะตายไปเนี่ย
เฮ้ยพี่กดไปเลยพี่ถ้าพี่คิดว่ามันใช่พี่ก็กด
นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูกะไว้แล้วว่าแม่งไม่ใช่แน่เลยเวนกูจะออกไงวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่ยากพี่ไม่ยาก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 เลยพี่ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
เดี๋ยวนิดเดียวพี่นิดเดียวเองนิดเดียว
เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรเลยวะ ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ เมื่อกี้เหมือนเห็นขอบอะไรแบบ
พี่เห็นอะไรพี่
มันเหมือนมัน
ขอบอะไรพี่ไม่มี
เอ้ย เมื่อกี้เหมือนมันเห็นเป็นอะไรสักอย่างแต่ไม่ทันอะแบบมันเหมือนเมาส์มันผ่านพอดี เอ๊ะ
เฮ้ยมันง่ายนิดเดียวพี่
มัน เป็นเอ๊ะเดี๋ยวมันเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันเป็นปุ่มแต่ว่ามันไม่เห็นปุ่มหรือยังไงไม่รู้อะแต่เห็นมาเห็นขอบบล็อกอะไรสักอย่าง
ปุ่มอะไรพี่ไม่มี
ยังไม่เห็นอะไรแปลกปลอมนอกจากตรงมือ
พี่สามารถเดินแบบเดินเข้าไปทางสู่ทางออกสู่เส้นชัย
เอ๊ะ เอ๊ะ ไอห้องนี้มันยังไงเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เอาได้ให้หน่อยก็ได้พี่อ่ะกระโดดหน่อยแล้วกัน ลองกระโดดกระโดดหน่อย
กระโดดเหรอ เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะเอ้าอยู่ดีมันก็มีรูไอเวนไอ้เหี้ยเอ้าแล้วตรงนั้นพอดีเลยนะ
โอเคผมยินดีต้อนรับสู่ด่านต่อไปครับด่านที่พี่ต้องมา
เอาแล้วแม่งมีด่านอื่นด้วยเหี้ยกูนึกว่ามีอันเดียว
หาปุ่มครับผม พี่ต้องมาหาปุ่มนะครับผม
ปุ่มเหรอ
ด่านนี้
โอ้โหให้หาปุ่ม
ต้องหาปุ่มที่ถูกต้องให้เจอนะครับผม
ให้หาปุ่มแล้ว
หาปุ่มที่ถูกต้องครับผม
โอ้ยขอเล็งแถวนี้กันแถวนี้ไม่มีอะไรอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห หาปุ่มที่ถูกเอ๊ะแล้วจะรู้ได้ไงว่าไหนคือปุ่มที่ถูกวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะ
<laughs> เรียบร้อยตกลาวาเนี่ยพี่ก็ลองกดสักปุ่มอ่ะเผื่อมันจะถูกก็ได้พี่
เกิด มันแถวแถวเนี้ยมันบล็อกมันมาถึงเนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
เอ๊ะหรือมันล่อซื้อกูอีกวะเนี่ย โอ้เวนเอ้ย
มันก็ไม่มีอะไรมากพี่แค่กดปุ่มให้ที่ถูกต้องแค่นั้นเองพี่ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
มันมีกับดักปะวะเนี่ย
อ่ะไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเลย
อ๋ออันนี้ไม่มีใช่ไหมหาอย่างเดียวเลย
ใช่พี่ไม่มีไม่มี
โอ้ยอันไหนวะ
จริงๆปุ่มมันอยู่ใกล้ตัวพี่มากเลยเนี่ยแบบใกล้มากเลยแบบถูกแบบใกล้มากเลยอะพี่ แบบโคตรใกล้อ่ะ
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันใกล้มากจริงพี่ผมไม่ได้โกหกเลยเนี่ยโอ้
ใกล้มากจริง
เฮ้ยมันอยู่สูงพี่อยู่สูง
อยู่สูงฮะอยู่สูงเอ๊ะ ฮะ
ไม่มันอยู่ใกล้ตัวพี่มากเลยแต่มันอยู่สูงหน่อยนึง
ฮะ ไอ้นี่ปุ่มอะไร
ไหนปุ่มไหนพี่
นี่ไงปุ่มเนี่ย
ฮะไม่ใช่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 
ปุ่มลอย ปุ่มอะไรวะ ปุ่มอยู่สูงอยู่สูงสูง ไหนวะ
พี่ลองเช็คดูดีๆแถวแถวตัวพี่อ่ะ
ฮะ เอาเฮีย เวนจริงๆโอ้โห ก็ว่าแล้วเอ๊ะทำไมเมื่อกี้กูไม่กดตัว E ดูวะเออเห็นก็ไม่ได้เอะใจว่าเออปุ่มมันอยู่ในหัว ไปไงวะน่ะ
เออเดี๋ยวผมไปเตรียมการสำหรับด่านต่อไป
มันโดดถึงปะ ก็ถึงนี่แต่วางไม่ได้ เอาเพิ่งเห็นว่ามันบอกว่าไอ้นี่
โอเคครับผมมาด่านต่อไปและด่านนี้ที่ต้องมาสู้กับผมนะผมซึ่งถ้าพี่พร้อมแล้วพี่กดปุ่มได้เลยครับ
เข้ามาดิครับ ถ้าร้อนก็เปิดแอร์ครับแต่ถ้าแน่ ก็เปิดกู
เฮ้ย เอาเรื่องแบบวันนี้ เฮ้ยมาแล้วพี่
โอ้โห full diamond มาเชีย
ถ้าพี่ฆ่าผมได้พี่ก็ผ่านด่านนี้เลย
โอ้โหแล้วมันถืออะไรมาวะน่ะมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยโอ้โหนี่มันขึ้นชื่อว่ามันตีเร็วโอ้โห เฮ้ยทำไมติดอะไรวะ on vision นึกว่าติด slow เมื่อกี้ โอ้โหจะชนะยังไงวะเนี่ยมันต้องมีลูกเล่นอะไรในนี้แน่เลย
ใช่พี่ไม่ยาก เฮ้ยมันฆ่าผมง่ายมากจริงๆนะพี่ลองแบบคิดดูดีๆพี่คิดดูดี
อะไรวะคิด อยู่เนี่ยว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอะแต่ไม่รู้มันคืออะไรไงตอนเนี้ยเอ๊ะมัน
ๆเฮ้ยพี่ง่ายนิดเดียวจริงๆโอ้โหบางทีแบบ
เอ๊ะกู
จุดจบอาจจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นนี้
คิดเยอะเกินเปล่าวะ
เออพี่คิดเยอะเกินไง จริงๆมันง่ายจริงพี่ง่ายจริง
ต้องมีอะไรแน่เลยวะเดี๋ยว อ๋อนี่ไง แม่งเอ้ยกูว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรสักคือมันต้องมีสักอย่างหนึ่งอะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไงโอ้โห
โอเคครับผมด่านนี้สำหรับด่าน
โคตรเหลี่ยมเลย
จะสุดท้ายด่านสุดท้ายแล้วที่พี่ต้องไปสู้กับบอสนะผมซึ่งก็อยากให้พี่เตรียมของเรียบร้อยครับซึ่งบอสตัวนี้จะบอกว่าถ้าพี่แบบใส่ชุดแค่ประมาณโพสองเนี่ยคือมันตบทีพี่ตายได้เลยพี่เตรียมของเรียบร้อยครับผมโชคดีครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเช็คเวลาดูด้วยนะว่าเขาจะใช้เวลาฟาร์มของนานเท่าไหร่นะครับผม
เอา โอ้ลืม เอาเลยก็ได้มั้ง
โอเคครับผมเธอออกมายืนตรงนี้ได้เลยครับ
ผมพร้อมแล้วครับฟังนะ
กดปุ่มได้เลยครับ
ตัวอะไรวะ เฮ้ย
กดปุ่มนี้ครับกดปุ่มเข้าไปครับกดปุ่ม
โอ้โห โอ้ อะไรนะครับเนี่ยโอ้โห นี่เสียเวลาไปสัก20 นาทีได้มั้ง
20 นาทีใช่ 20 นาที
โอ้โห โอ้โห
นี่ไงพี่โฮสไตล์มอสตัวสีเขียวนี่ไง
โอ้โห
ตัวน้อยน่ารักด้วย
แม่งกูว่ากูคิดเป็นเต่านี่คือเฮียนะ
<laughs>
แม่งเคี้ยวกับเต่าอีกเอาจริงๆ
นี่ นี่ไงพี่ตัวน้อยน่ารักโอ้โห
โอ้โห
พี่อย่าบูลลี่น้อง
โอ้โห
น้องจะน่ารัก
โอ้โหอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วคือแบบโอ้นี่แบบพก Apple Enchant มา2ชุด <laughs> กะแบบโอ้อัพเลือดกระจายแน่เลย ขอกินหน่อยแม่ง
รู้สึกไงบ้างครับ
แม่งกูใส่กอเหล็กเมื่อกี้มาตั้งแต่แรกก็ได้แล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอเค
บอกเลยว่าแบบนี้มันเหลี่ยม แบบนี้มันเหลี่ยมอ่ะทุกคนโอ้ผมโดนต้มอ่ะ
ก็ปกตินี่พี่ก็ปกตินี่พี่แล้วชื่อแบบมันแปลว่าอะไรอะพี่
ผมโดนต้ม
The Hoax
ทำไมต้อง The Hoax วะมีความหมายเลย
อ่า translate
The Hoax ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหมันเหลี่ยมมาในชื่อแมปแล้วนี่หว่า ก็นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็เราจะมารอดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะเป็นคนโดนต้มคนต่อไปนะฮะ
และแน่นอนครับผมต้องมีคนต่อไปแน่นอน
<laughs> วันนี้มันพี่เป็นคนที่ 2ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นั่นแหละก็คนต่อไปจะเป็นใครก็รอติดตามดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่องของ RKG แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง bossniti ด้วยนะครับก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมบาย
นั่นแหละบ๊ายบาย
เย้